ต้องใส่ให้สวยด้วยนะถุงเท้าอะ
เช็คแล้วนี่ น้อยให้ครบลงไปรอบนี้ครบแล้วครบแล้วโอเค
เอ๊ะ
เร็ว
กดดันนักกีฬาครับ
ใครเอาข้าวสารออกไหม เฮ้ยใครมีซิปก็ป้าแพ้นะมีซิปอ่ะ ซิปป้าแพ้นะเว้ยใครมีซิปอ่ะ
เอาไปใส่ได้ไหมถุงเท้าไปใส่ได้ไหมไปได้
ป้าแพ้อยู่วิ่งไปเท่า ทำไปแล้วไปก่อนแล้วไปเลย
ไม่ได้นะครับ
ร้อยข้ามหูได้ไหม
แล้ว
นอกครับไหนข้ามหูก็ได้แต่ตก มาทำท้ายทับปิด
เองไม่ใส่ใส่รองเท้าเลย
ใส่หรอกใส่ก่อนเลย ว่ายังไงเพื่อนกูแดกนะเพื่อนกูทำนูนซ้อมอ่ะวิ่งขึ้นติ๊บเป็ดอ่ะ มันจะช้าต้องใส่รองเท้านี่แหละ
ร้อนแล้วเร็วดิบ้าบ้า จับเชือกหูรองเท้าเขาต้อง
ไอ้วอมันอ้วนตลอดมันไอ้ต้องไอ้วอหัว
72 72พี่
โอ้72เพื่อไงวะ วะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวจะถ่ายรูปเนี่ย เราต้องตัดช่วงไงเนี่ย
ร้อยผิดร้อยผิด
ใจเย็นๆรอยหูรองเท้าไม่เข้าแล้ววะนะ
เฮ้ยตรงนี้ได้แล้วเรา
หมวกเบอร์ก็จะไปรอดไหมเนี่ยลองดูดิ
ใส่รองเท้ากลับข้างโอเคครับ ไปใส่รองเท้ากลับข้างเขาสุดยอดเลย
เปล่าใช่ไหมจ๊ะ2 นาที 49 วิ
เร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
ถึง 100% หมดแล้ว เท่าไหร่ก็ว่าถึง อันดับเท่าไหร่เรื่องหนึ่ง
เอาไม่ได้แล้วไอ้ธงเสร็จแล้ว ไอ้ธงไปก่อนเลยบอย
ไอ้ก๊อฟ อะไรวะ
อะไรเรื่อยๆสิ
ช้าช้าช้า ช้า
ไป
ช้า
ไม่ต้องใช้เงินกระตุกเลยเดี๋ยว
ช้าช้า
74ไปก่อนนะ74
คนที่ไปคือนายวิการแสงแก้วอายุ16 ปี นายวิการแสงแก้ว
ตอนนี้74กำลังนำอยู่ครับ
เต็มที่เต็มที่
ขโมยออกมันก็ได้ อะไร
ครับ
พ่อสู้ๆพ่อสู้ๆ ไปข้างหน้า พ่อจ๋าขอโทษนะคะ
ไม่ต้องไวไม่ต้องไวช้า จะได้เห็นคนเลย
เอาน้ำเลยอ่ะ
รักษาสปีดไว้ความเร็วของที่
ยาวไปยาวไปยาวไป
ไม่ติดคนตามด้วยเหรอ
ติดเลยตัดออกจากกองมรดกเลย หน้าเหลืองเป็นลมเป็นลม
ถ่ายดิถ่ายดิ
ตามหัว
โอ้ย มาแรงไหม
เกียร์ทุกเกียร์นะ
ช้อน
เลยช้อน ตั้งเขาเอาตูดนั่นแหละ
วางแล้วกวักเลย ข้างกวักเลย ตามไปเลย วางตามมา ค่อยๆเย็นๆ
ให้ใจลึกๆให้ใจลึก
จะตรงไม่กระเตื้อง
ๆ
ขับยาวๆ ขับยาวๆหายใจลึกๆ เร็วเร็วเร็ว เร็วเลยเร็วเลย เร็วเร็วเร็วมาถึงนี่มาถึงนี่มา กองกันแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วมีคนกรอกน้ำไม่ได้อยู่มาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวไม่ต้องรีบมาก
รีบครับรีบเลยนักกีฬานะครับ
เราน้ำใส่ขวด
ของน้ำใส่ขวด
นี่ครับผมหมดแต่นี้เลยครับ
เกียร์ทุกแจนนะ เปิด
แล้ว โอเคไป
ที่เวลาที่ผ่านไป
ไม่เขาไม่เอามั้ง แหมเมื่อวานอุตส่าห์บอกกับพี่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าขี้โกงนะเนี่ย บอกไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเมื่อวาน
ไป ไปไปไป ไปไป
อีกเร็ว
เอาไปไป วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ไป เต็มไหมขนาดนี้ถือว่าเต็มไหม
ถึงคอครับถึงคอครับถึงคอครับ
ช้อน เต็ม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 
ไหวไหมครับไหวไหม
สู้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  ไป
เอา
ทำไปด้วยเดินไปด้วยก็ได้
ยังหลายตานี้
ช้อนโยน
ตอนนี้ก็นั่นตัวเขาไม่ถ่าย ยังเต็มเต็ม เต็ม
เทน้ำออกมาแล้ว
อ๋อถุงมือแล้วไม่เอามา
เนี่ยมีแค่นี้แหละยังไม่แต่งตัวยังไม่ใช่ตะโกนแต่งตัว
มือดำ
ก่อนเอาทั้งหมดทำอะไรเอาให้ในรถไปเอาให้ใน
ปอดเป้
ปอดเป้
มือดำอ่ะก็ทำอะไรต่อ
มันเนี่ยดำเนี่ยแค่นี้
ต้องเป็นชุดนี้ลงตัวไม่ใช่ถุงมือที่เราซื้อมานะ
แต่มันถูกสีออดให้เลย
อย่างนั่ง
แต่งเป็นบาวนี่นี่นี่ดูดูดู
ดูตัวอย่างนู่นตัวอย่างให้
ดู
ฮาเน็ต
จับ ดู รถกันมา รถกันมาเดี๋ยวเต็ดเปี้ยน จับจับนู่น
ไม่เคยดูด้วย
วางวางเป้อยู่ไหน
ถุงมือหาไม่ได้ ถุงมือไม่ได้ด้วยเหรอ
เอ้าเสร็จแล้วยังเสร็จก็ไปเลยเลย ฮะ ไปเลย
วิ่งขึ้นหอเลย
วิ่งขึ้นไปเลยกดไปก่อน ขึ้นไปเลยไปใส่ข้างบนนู่นแหละ ไป
ครับวิ่งมาครูเร็วครูครูต้องเร็วหน่อย
เอาถุงมือไปคู่นึง
ครูไปเร็วครูไปเร็ว
เอานี่ไปยังครับถุงมือไปยัง ไป
เนี่ยฮาเน็ตว่างอยู่ชุดนึงเนี่ย ไปดูชื่อสาธิต
เอาไหม ไปขึ้น ไม่ใช่ไม่ต้อง
น้ำไม่อาบดี
ดูนะแล้วก็ใส่ต่อวิ่งเข้าเลย
เล็กเลยท้องเครื่องสนามเลย
ขึ้นไปเดี๋ยวกูเป็นลมจะไม่ขึ้นได้ไหม
เฮ้ยพูดอะไรวะ เดี๋ยวที่มาเดี๋ยว โอเค ไปถอยไปเลย ถอยไป ไปทอดตัวนู้น
เอาไว้ที่สามแล้วเร็ว จะแซงแล้วที่สี่จะแซงแล้ว ไอ้ไว้เลย เอา
นี่แหละอันสุดท้ายนี่แหละ
โอ้ที่เท่าไหร่เนี่ย สองเหรอ
มือครับ
เสมอ
เฮ้ยนนท์ทำไมมึงมาก่อนมานี่เร็ว มา เร็วเร็วเร็ว
ไปเลยไป
เอาละมึงเอาละมึง
ไปลงไปไป ได้แล้วไปแตกตุ๊บตับตุ๊บตับเขาเล่นจอบ
ไม่ออกเลยอ่ะ มาถึงไหนแล้วอ่ะ เอาไปเบา นี่จำอะไรได้มั่งเมื่อกี้ของ10 อย่างมีนั้น
ฮะ สู้ด้วยโห เออ
เพื่อสิ่งนี้เหมือนกัน
ลองหมดเยอะ ลองหมดจะสามหมดเยอะเปล่า
เอ๊ะใครๆก็โยนให้ก็ ไม่เป็นเพจแล้ว